สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิงนะครับผมในคลิปนี้จะเป็นข่าวด่วนอีกแล้วนะครับข่าวด่วนทั้งสองเรื่องเลยทั้งฝั่งไรเดอร์แล้วก็ฝั่งเซนไตเลยจะมีอะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยว้าว เรามาเริ่มกันด้วยตามปกคลิปเลยนั่นก็คือ ตัวเอกได้จดทะเบียนชื่อซีรีส์ไรเดอร์เรื่องใหม่ซึ่งมีชื่อว่าชื่อซีรีส์คาเมนไรเดอร์ วิกตอรี่นะครับผมซึ่งมีข่าวลือว่า เนื้อเรื่องนี้จะเป็นธีมเกี่ยวกับนักกีฬาบวกกับสายลับนะครับผมไอ้นักกีฬานี่เรานึกถึงขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์มากเลยส่วนสายลับนี่เรานึกถึงพวก Agents of S.H.I.E.L.D. อย่างนั้นเลยนะครับผม แถมพระเอกกับพระรองในเรื่องนี้เคยไม่ลงรอยกันมาก่อนแต่ต่อมาก็ต้องมาอยู่ในหน่วยงานเดียวกันทำงานร่วมกันนะครับผม ไม่ลงรอยกันเลยเหรอเขานึกถึงในซีรีส์อุลตร้าแมนกิกาเอสตอนแรกๆเลยตอนแรกกับตอน2เนี่ยแถมพระเอกดันชื่อวิกตอรี่เหมือนอุลตร้าแมนวิกตอรี่เหมือนกันด้วยนะครับผม ถ้างั้นพระรองคงต้องชื่อกิงกาแล้วล่ะเมื่อแต่เดี๋ยวก่อนมันมีเคยมีมาแล้วนี่ไอ้มาร์ทเลยได้กิงกาในซีรีส์โจอะ เหมือนไปแค่มุกนะครับผมนี่ขำๆและเข็มขัดแปลงร่างจะมีขนาดใหญ่ใหญ่มากใหญ่กว่าเส้นใหญ่ๆนะครับผมและกิมมิคแปลงร่างที่เอาไว้ใส่กับ เข็มขัดแปลงร่างนี่จะมีชื่อว่าล็อกเชนนะครับผมเอาใช้ล็อกเชน2อันในใส่ในเข็มขัดในการแปลงร่างนะครับผมเดี๋ยวก็ ยังจะมีเส้นใหญ่กว่าไอ้เจ้าเกมเมอร์ไดเวอร์ในซีรีส์เอ็กซ์เหรอ แถมยังใช้กิมมิค2อันในการแปลงร่างเขานึกถึงดับเบิลไดเวอร์ของไรเดอร์ดับเบิลกับบิลไดเวอร์ของไรเดอร์บิลเลยนะครับมันก็ใช้2กิมมิคในการแปลงร่างซึ่งมันเป็นแค่ข่าวลือนะครับอาจจะไม่ใช่ข่าวจริงก็ได้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะมาต่อจากเซเบอร์นี่จะมีชื่อว่าวิกตอรี่จริงป่ะก็ต้องรอดูกันต่อไป และก็มาต่อเรื่องข่าวสารทางฝั่งเซนไตนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซนไคเจอร์นั่นเอง ที่จริงกะจะลงข่าวเรื่องนี้นะครับแต่ว่ายังก่อนยังไม่แน่ใจว่าจะลงข่าวนี้ไหมนะครับผมแต่ผมว่าผมต้องเล่าแล้วล่ะนะครับผมเล่าเพราะว่าไรเดอร์วิกตอรี่เลยนั่นก็คือ เซนไคเซอร์หรือไอ้สีขาวแดงผู้เป็นหัวหน้าของขบวนการเซนไคเจอร์นะครับผมจะมีร่างใหม่ที่มีชื่อว่าซูเปอร์เซนไคเซอร์นั่นเองหรือก็ว่าจะเป็นการรวมร่างกันระหว่างเซไคเซอร์กับไอ้เจ้าเซไคจูรันนะครับผมเลยออกมาเป็นซูเปอร์เซไคเจอร์นั่นเองครับผมคือรวมร่างแค่ไอ้พระเอกกับคู่พระเอกนะครับผมรวมแค่นั้นเองไม่ได้รวมพวกกาออนมาเจก็บูนด้วยนะครับผมคือรวมแค่ไอ้เจ้าพระเอกกับไอ้สีแดงแม่บทอวยแต่สีแดงบทอวยแต่พระเอกตลอดเลย ถามว่าสงสารไอ้พวกกาออน3ตัวนั่นเลยคือกูไม่มีร่างเสริมบ้างเลยเหรอทำไมมีแต่พวกมึงมีเนี่ยบ้าเอ้ย ต่อมาคือเซนไคโอซูเปอร์จูรันนะครับผม หรือกับว่าจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายไอ้เจ้าโกลีจินหุ่นยนต์ตัวที่สองของจูเรนเจอร์นะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดจากการรวมร่างของอะไรกับอะไรแต่หรือกับว่าจะเป็นการรวมร่างอีกแบบนึงของเซไคเซอร์กับเซไคจูรันจนออกมาเป็นเซนไคโอซูเปอร์จูรันนะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ก็รอดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นไง เรามาต่อด้วยข่าวต่อไปนั่นคือร่างอัปเกรดของทูไคเซอร์นะครับผมแหมพระเอกมีร่างเสริมเพราะเราต้องมีร่างเสริมที่มันมีชื่อว่าซูเปอร์ทูไคเซอร์แน่ครับผม หรือกับว่าร่างนี้จะมีรูปหน้าของโกไคโอหุ่นยนต์ของโกไคเจอร์และวีเล็กหุ่นยนต์ของทาไฟเออร์แห่งไทม์เรนเจอร์มาแปะที่หน้าอกนะครับผม ซึ่งหลายคนที่จะเองก็บอกว่าฮะจะเอาหน้าทีเล็กกับหน้าจอสามาแปะที่หน้าอกมันดูไม่เข้ากันเลยนะระหว่างจอสากับ ทีเล็กเนี่ยแต่ก็รอดูต่อไปนะครับว่าจะออกมาเป็นไง อาจจะเหมือนไอ้ไก่มุกคิวามิก็ได้ที่เอาผลไม้มาแปะตรงหน้าอกนะครับผมอาจจะดูดีก็ได้ใครจะไปรู้และลือกันว่าซูเปอร์ทูไคเซอร์สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด SD กันก็ได้เหรออารมณ์คล้ายๆพวกลิกกี้กับ คาตาน่าแหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมฟังมาผิดหรือเปล่าหรืออ่านมาผิดก็เปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไป แล้วก็มาต่อด้วยข่าวสุดท้ายอย่างเซนไคจูโอ ฟังไม่ผิดนะครับผมเซนไคจูโอชื่อขยันกับไอ้เจ้าโทไซจูโอของจูโอเจอร์เลยไม่รู้จะมี reference จะมาจากไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้เปล่าชื่อแม่งคล้ายซะเหลือเกิน แถมลือกับว่านี่มันเป็นการรวมร่างกันระหว่างไอ้ซูเปอร์เซนไคเจอร์กับซูเปอร์ทูไคเซอร์ในโหมดของ SD นะครับผมและจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับ วีเล็กโลโบหุ่นยนต์ของไอ้ทาไฟเออร์แห่งขบวนการไทม์เรนเจอร์นะครับผมอ้าวชื่อแม่งคล้ายไอ้โทไซโจแต่รูปร่างหน้าตาจะคล้ายไอ้ไทม์ไอ้วีเล็กโลโบนี่มันยังไงกันแน่แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ๋อว่าเป็นไงแต่เป็นแค่ข่าวลือเฉยๆไม่ใช่ข่าวจริงจังอะไรมาก คุณผู้ชมที่มาดูคลิปข่าวสารนี้คือแค่เสพข่าวไปงั้นครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากคือแค่มาเสพข่าวในคลิปนี้อย่างสนุกสนานกันงั้นอย่าไปซีเรียสอะไรมากครับผมก็มีแค่นี้ครับสำหรับข่าวสารในคลิปนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับไอคลิปข่าวด่วนโชว์คุณธรรมในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายว้าวแค่นี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กด dislike ถ้าไม่ชอบกดแชร์กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนและมาคอมเมนต์กันด้วยนะเด้อ